และเพื่อนๆทุกคนครับ ผมชื่อนายศักดิ์ชัย ภิระบัน เรียนสาขา Digital Art ครับผม ชื่อผลงานผมเนี่ยคือดินแดนแห่งความสงบ อุปกรณ์ในการใช้นะครับ คือ กระดาน กระดานสำหรับวาดรูปสีน้ำครับผม แล้วก็ พู่กันเบอร์ต่างๆครับผม แล้วก็จานสีแล้วก็ สีครับ ก็ดินสอ ก็ สีน้ำครับผม แล้วก็มีผ้าเช็ดสำหรับเอาเช็ดพู่กันระบายสี ก็แก้วใส่น้ำสำหรับล้างพู่กันครับ แรงบันดาลใจนะครับ คือได้มาจาก คือผมต้องการสร้างสรรค์ผลงานให้ดูมีความสงบ แล้วก็ เรียบง่ายครับผม ดูแล้วสบายตา วิธีการสร้างสรรค์ผลงานนะครับ คือ ใช้หลักการ perspective ครับผม คือใช้เส้นนำสายตาเพื่อสร้างภาพให้มีมิติ เพื่อทำให้ภาพไม่แบนครับผม สีที่ใช้นะครับคือสีโทนเย็น ซึ่งทำให้สบายตาแล้วก็ จะมีสีโทนร้อนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพื่อ ให้ภาพมีจุดเด่นครับผม ขอจบการรายงานครับผม